Brazilians.
Really, really do.
Allah Akbar.
What the fuck? You so fucking racist, nigga.
Uh?
You so fucking racist, nigga.
Get the fuck up, nigga.
Oh my god, you racist motherfucker.
Why you racist, my, my brother? Why you?
Hey, not. not, not,
Hey, you fucking racist.
You are my brother, or you are my sister? Huh?
I'm your mom.
Not, not,
Say mommy.
Battalion.
I'm your mommy.
No, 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 no. I'm not gay, bro.
Daddy, daddy, I want milk. You know Optimus Prime.
No. Are you my neighbor or are you my neck? Huh?
I'm your father. Hiya, why is coming B? A is so fucking clear, why don't he come?
Last player standing. One enemy remaining.
Where is it? Where is it?
On your left, on your left, on your right, on your right, left, right, left, right.
Behind you, behind you. Nice, you are black. He's a fucking racist, Neon.
Allah Akbar.
Bro.
Assalamu alaikum, brother.
Walaikum salam, my brother.
ตายแล้วช็อกดันตาย
มึงฆ่ากู
One enemy remaining.
นายมัน
เอ้า
ที่เห็นเมื่อกี้
วาย
เป็นแอล
เอ้า
เหี้ยแม่งโง่ด้วยพูดตรงไอ้เหี้ยสองข้าง
เรายิง
เหี้ยอะไรวะ
พ่อมึง
เอาแล้วมึงจะวิ่งหนีทำไม
ตามไปเลยมันหนีมึงแล้วมันโง่ไอ้เหี้ยเนี่ย
ได้ยินเสียงใครไม่รู้ไอ้
เพื่อนโอ้โห
ไม่ใช่ว่ะ
โอเคอยู่
จะมาโหย
เฮ้ยมาเดียวเม็ดเดียวขอเม็ดเดียวขอมีดเม็ดเม็ดคมคมแบบมี
มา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 
กูตอนเล่นหนังเฮเว่น
มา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 
จัดจัด
เฮ้ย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 
ไอ้
ไป
มึงจะเบ็ดกูทำไมอะเจ๊เพื่อนเจ๊
ขอโทษเพื่อน
เจ๊เพื่อนมึงจะทำอย่างนี้เราเจ๊เพื่อนรัก
ขอโทษเธอเอาให้มาตัวท้าย
เมื่อไหร่จะเสร็จแล้วเมื่อไหร่จะเสร็จเมื่อไหร่จะเสร็จ
พ่อมึงเอามาดิ
Last player
แชมเบอร์มานำได้เว้ย
อย่า
โอ้ยมีตัวมีตัวรออยู่สองตัวสองตัวไปน้อง
แต่ซูชิโรงเรียนแม่งอย่างร้อนนะกูแดกทีไรแม่งลวก
วิ่งปาดกูอะเจ๊มึงทิ้งกูไอ้เจ๊ไอ้สัตว์
ดีโหลดอยู่
มึงจะส่งชั่วโมงมาช่วยกูแล้วมึงก็ทิ้งกูอะเพื่ออะไรอะ
Mark one.
เอา
โอเมนผู้ฉลาด
อุ้ยเฟสจะเดินลายเดียวกันกับไอทำไมเนี่ย
เฮเว่น
โว้
โอ้ยยัดคมคมเอ้าทำอะไรนะ
Last player standing.
ถ้าเฮเว่น
อุ้ยรู้ป่ะใครคม
เก่งครับพี่ดีครับ
ไอ้ก้าว
ว่าอยู่ขวา
ตัวว่าอยู่ข้างนอกตัวว่าอยู่ข้างนอกตัวว่าอยู่ข้างนอกแทนได้เลย
โอ้
สา
โอ้
มันซื้อเป็นโดมาเลยเหรอมันมั่นจังวะ
โอ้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 